จริงๆแฟนคลับของ PaperPlanes น่ารัก ค่อนข้างน่ารัก แล้วก็จากที่ทัวร์มาประมาณแบบ 2-3 ปีเนาะเรารู้สึกว่าเหมือนเขาจะมี unity ของเขาอะครับมี community ของเขาแล้วเขาก็จะเหมือนแบบ ถ้าพูดแบบภาษาบ้านๆคือเขาจะ run คิวของตัวเองนะครับแล้วก็จะจัดแบ่งเป็นโซนอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ใช่แล้วก็รู้สึกว่ายังไม่ได้เจอแฟนคลับไม่น่ารัก ใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าเออเราน่าจะโชคดีป่ะเออ
เราน่าจะมีแต่ความวุ่นวายของเด็กๆมากกว่า
เออใช่เหมือนเด็กวุ่นน่าจะวุ่นวายกว่าอะไรเงี้ยครับใช่การรับมือกับเด็กๆน่าจะเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับเรามากกว่าใช่เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเขาก็เริ่มต่อแถวแล้วนะฮะพูดเล่นพูดเล่น ใช่ส่วนใหญ่แฟนคลับเขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับแล้วเขาเท่าที่แอบใช้ account หลุมเข้าไปส่องในกลุ่มนะฮะใช่มี acc หลุมชื่อสมศักดิ์เนี่ยรู้แล้วเขาเหมือนเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมีกฎระเบียบของกลุ่ม ใช่แล้วก็จะคอย
ใน Open Chat นะครับใน Open Chat ใช่ไหม
แล้วก็จะคอยสอดส่องกันอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พี่ผู้จัดการเราก็ค่อนข้างสื่อสารกับแฟนคลับได้ดีครับ เหมือนจะมีแบบ อย่างเช่น ถ้าเกิดมีกฎระเบียบอะไรที่มันเฉพาะเกี่ยวกับงานมากๆอะเขาจะจัดการกันได้ดี ไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีการแทรกแซง
เออไม่ค่อยมีการแทรกแซง